อืมแล้วมองจอเวอร์
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนเข้าสู่ต้อนต้อนรับเข้าสู่ DSC Clinic Live นะคะทุกคนค่ะบอกเลยว่ามาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะกับไลฟ์สดสตรีมมิ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มากับคุณหมอทรายอย่างเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีคุณหมอทรายด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคคุณหมอทรายแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ หมอนะคะ หมอทรายเนาะ แพทย์หญิงสุภัทราลือชาติเมธิกุลค่ะ ก็เป็นแพทย์ประจำ
โอเค
DSC Clinic นะ แล้วก็เฉพาะทางก็คือเป็นหูคอจมูกค่ะ
อืมซึ่งวันนี้นะคะทุกคนค่ะเกี่ยวกับไลฟ์สดของเรานะคะ ก็เกี่ยวกับหัวข้อที่เราตั้งไปเลยนะคะว่าเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองเทคนิคตาสองชั้นที่ใช่นะคะทุกคนค่ะระหว่างกรีดสั้นและกรีดยาวนะคะ อันไหนเหมาะกับเราบ้างนะคะ
อืม
วันนี้บอกเลยว่าคุณหมอทรายมีคำตอบมาให้กับคำถามที่ทุกคนสงสัยแน่นอนค่ะอืมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คุณหมอซึ่งประเด็นวันนี้บอกเลยว่าเป็นที่น่าสนใจมากนะคะ ทุกคนค่ะเพราะอะไรเพราะเป็นปัญหาแบบสำหรับสาวตาหมวย สาวตาที่ชั้นตาไม่ชัด บางคนชั้นตาไม่ชัดไม่ว่าหนังตาตกอีกทำให้แบบโอ้โหตาสองชั้นนี้ไม่สวยเลยบางคนแบบใช้แบบเอ้ยยุคสมัยนี้ก็ยังใช้อยู่เนาะตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบบางคนก็เหนื่อยแล้วใช่ค่ะคุณหมอสติกเกอร์ตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม หมายถึงเทปเหรอ โอเคโอเค เวลาแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
โอ้ บางคนก็เหนื่อยที่จะติดแล้วเพราะบางครั้งติดไปก็โป๊ะ <laughs> ติดไปก็ไม่เนียนนะคะทุกคนค่ะซึ่งวันนี้ก็มาแบบ หาคำตอบให้กับหลาย ๆ คนที่เป็นสาวหมวยตาสองชั้นไม่ชัดนะคะทุกคนค่ะวันนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะอ่ะ มาเริ่มกับคำถามแรกดีกว่าค่ะ คุณหมอคะก่อนอื่นเลยนะคะ คุณหมอตาสองชั้นเนี่ยเทคนิคหลัก ๆ มีกี่เทคนิคคะคุณหมอ
ก็จริงๆ ถ้าเฉพาะตาสองชั้นคือ upper blepharoplasty คือการทำตาสองชั้นขึ้นมาใหม่เนาะก็จะประกอบไปด้วยเป็นแบบประมาณสามเทคนิคด้วยกันเนาะ
อืม
อันแรกก็คือเป็นการแบบเย็บจุด
ค่ะคุณหมอ
นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่เนาะการเย็บจุดนี้ก็คือหมายความว่าไม่ต้องมีแผลเลยนะคะเป็นการใช้ไหมเนาะเย็บแบบ two and two ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ตัวชั้นตาเนี่ยมันขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากแล้วในปัจจุบันนะคะแต่ก็ยังมีบางที่ทำอยู่กรณีแบบคนไข้กลัวเรื่องแผลเป็นมากๆแล้วก็
ค่ะ
คาดหวังตาสองชั้นแค่นิดเดียวนะคะอันที่สองก็คือการกรีดสั้นกรีดสั้นเนี่ยก็คือว่าแผลเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรนะคะก็คือแล้วแต่เลยว่าจะสั้นขนาดไหน
อืม อืมอืม
สั้นที่สุดเท่าที่เคยเห็นเนี่ยก็คือประมาณสักน่าจะ สองถึงสาม มิล นะกรีดแผลเจาะนิดเดียวนะคะเอาไขมันออกแล้วก็เย็บเนาะอ่ะอีกอันนึงก็คือการกรีดยาว
อืม ค่ะ
นะคะกรีดยาวเนี่ยก็คือเรากรีดตลอดชั้นตานะ
อืม
ซึ่งแผลสั้นกับแผลยาวเนี่ยก็จะต่างกันที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการต้องตัดหนังตาก็ควรที่จะต้องทำเป็นการกรีดยาวนะคะ
อืมนี่แหละที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่ากรีดสั้นกรีดยาวเนาะ
แบบนี้ อืม
และสองเทคนิคนี้ค่ะ ขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไงต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ก็ถ้าเป็นกรีดสั้นคืออย่างที่บอกมันน้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สามารถที่จะทำได้ในกรณีที่หนังตายังไม่หย่อนมาก
ค่ะ
อายุน้อยหรือว่าอายุอาจจะเยอะก็ได้แต่ว่าคือหนังตามันไม่ถูกบังเยอะนะคะหนังตาน้อยแล้วก็พวกแบบไขมงไขมันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วก็คนไข้เนี่ยไม่ได้จะเอาชั้นตาที่สูงไปกว่าชั้นตาเดิมของตัวเองเยอะมากนักอันนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นแบบ
อืม
กรีดสั้นได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรีดยาวเนี่ยก็คืออาจจะเหมาะกับกรณีที่ต้องการเอาหนังตาออกด้วยนะพูดง่ายๆก็คือเราดูหลายปัจจัยนะดูเรื่องของอายุคนไข้ดูความหย่อนของหนังตาเนาะแล้วก็ดูว่าคนไข้อยากจะเอาชั้นตาแค่ไหนค่ะถึงจะเลือกว่าเป็นกรีดสั้นหรือว่าเป็นกรีดยาวได้
ค่ะ อืม อืมอันนี้คือต้องดูเป็นเคส
อืม
by เคสไปใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือบางคนอุ๊ยหนังตาตกมากๆหนังตาเยอะมากๆแต่อยากกรีดสั้นอย่างเงี้ยคือก็คือไม่เหมาะสมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ทำได้แต่ว่ามันก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่ากับการกรีดยาวเนาะในกรณีของเคสแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันเก็บหนังตาไม่ได้ไงพอมันเก็บหนังตาไม่ได้มันก็เหมือนเราสร้างชั้นตาสองชั้นไว้อะแต่ว่าหนังตามันก็จะหย่อนลงมาแล้วก็อาจจะบังตัวชั้นตาที่เราสร้างไว้อยู่ดีก็ทำให้เหมือนกับ
อืม อืม ค่ะ อืม
final แล้วก็เออแบบเหมือนเหมือนชั้นตามันถูกบังอะแล้วชั้นตามันก็เตี้ยเงี้ยคนไข้ก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ
อืม คุณหมอคะแล้วการที่เราจะเลือกว่าเอ้ยเราจะกรีดสั้นหรือกรีดยาวคะควรจะพิจารณาจากอะไรเป็นหลักคะเช่นพวกแบบเอ้ยโครงตาหรือว่าตัวของอายุคะคุณหมอ
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นโครงตาคือ
อืมอืม
คือมันไม่ได้สัมพันธ์กับอายุมากอ่ะ
ค่ะ
เอ่อบางทีคนไข้ที่อายุเยอะๆอ่ะแต่ชั้นตาโตก็มีนะ
อ่า
ก็คืออาจจะแค่แค่เอ่อเอาไขมันออกแล้วก็ไม่ต้องเอาหนังตาออกเยอะก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เอ่อแต่ส่วนใหญ่มันจะดูที่โครงตามากกว่าบางคนอายุน้อยนะแต่ว่าหนังตาหย่อนมากเนาะก็
ใช่อย่างสมัยเป็นตัวแบบ
แล้วแต่ <laughs> ใช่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 หรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีอาจจะไม่ได้มีชั้นตามาเลยอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าเราอยากจะสร้างชั้นตาให้มันยาวตลอดแนวเนี่ยค่ะเราก็จะทำเป็นกรีดยาวได้เพราะงั้นหลักๆเนี่ยเราดูที่โครงตาค่ะดูที่ส่วนประกอบของดวงตาดูที่ความหย่อนของผิวหนังดูที่ปริมาณของไขมันส่วนเกินอันนี้เป็นตัวสำคัญแต่ส่วนใหญ่มันมักจะแปรผันตรงกันนะคือหมายถึงว่า
<laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะคุณหมอ
ถ้าอายุเยอะอะหนังตามันก็มักจะหย่อนตามอายุแล้วก็มีโอกาสที่จะทำเป็นกรีดยาวมากขึ้น
ค่ะ อืแบบนี้นะแบบนี้นี่เองนะคะทุกคนค่ะก็เลือกนะคะที่เหมาะสมกับแบบปัญหาของเราดีกว่าเนาะไม่ใช่ว่าแบบเว้ยปัญหาของเราเยอะอยากจะได้ชั้นตาชัดแต่ไปเลือกกรีดสั้นอย่างนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แบบมากพอสมควรนะคะทุกคนค่ะอ่ะแล้วการผ่าตัดแบบกรีดยาวค่ะคุณหมอจำเป็นต้องพักฟื้นนานกว่าจริงไหมคะ
ใช่ ไม่ขนาดนั้น
อืม
พอกันนะคะแต่ว่า
พอกันเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงๆกรีดสั้นก็หายเร็วกว่าจริงแหละแต่นิดเดียวนะคะมันไม่ต่างกันแบบว่าถึงกับขั้นถึงกับขั้นแบบขนาดมาบอกได้ว่าเออแบบ
อืม
ถ้ากรีดยาวเนี่ยมันจะใช้เวลาในการฟื้นตัวยาวกว่านะคะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะโดยทั่วไปก็คือเจ็ดวันน่ะโดยประมาณเนาะเจ็ดวันตัดไหมนะแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นมันก็จะค่อยยุบตัวนะคะบวมมากช่วงช่วงประมาณหลักเดือนอะแล้วก็พอหลังสามเดือนถึงหกเดือนก็จะค่อยๆยุบตัวแล้วก็เห็นชั้นตาที่ชัดขึ้น
อืมการทำแบบโปรแกรมของตาสองชั้นเนี่ยค่ะคุณหมอคืออันเนี้ยอยากจะรู้จริงๆว่าเอ้ยเวลาเราแบบมีการทำไปแล้วครั้งหนึ่งมาแก้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ชั้นตาที่แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนไปทำมาแบบเป็นตาหอยแครงอย่างเงี้ยคุณหมออยากจะแก้ให้ดูตาธรรมชาติเนี่ยงานแก้ยากกว่างานทำใหม่จริงไหมคะ
อืม อืม โอ้แน่นอนตาสองชั้นนี่หมอว่างานแก้นี่คือแบบต้องเลือกเคสอะ
อืมอืม
อืมมีความยากเนาะจริงๆศัลยกรรมทุกอย่างอะถ้าทำมาแล้วมาเป็นงานแก้เนี่ยมันยากหมดอะแต่ว่าตาสองชั้นกับกับตาสองชั้นนี่ถือว่ายากยากแบบค่อนยากแล้วบางที
อืม อืม
พอเวลาไปทำมาใช่ไหมคะจะมีภาวะแบบกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยเนาะ
ว้าย
อ่าแบบอาจจะไปอาจจะไปโดนตัวกล้ามเนื้อตาทำให้
ค่ะ
ตาปรือเนาะหรือว่า
อืมอืม
บางคนทำชั้นตาสูงเกินไปมันก็จะมีภาวะตาปรือที่ความจริงตอนแรกไม่ได้เป็น
อืม ค่ะ
แล้วมาเป็นจากการที่ทำตาสองชั้นนี่แหละซึ่งมันก็จะต้องมาทำการแก้ไขอีกก็จะเป็นจุดที่ยากเข้าไปอีกนะคะสำหรับงานแก้ของตาสองชั้นนะ
อ๋อ อืม คือถ้างานตาสองชั้นเนี่ยค่ะคุณหมอแก้ได้มากสุดเนี่ยกี่ครั้งครับคุณหมอ
อืม โอ้โห โหบอกยากเลยคือมันไม่มีมันไม่มีตัวเลขตายตัวแต่มันจะยากขึ้นเรื่อยๆขึ้นอยู่กับ
อืมอืม อืมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของผังผืดเองอะไรเองใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ขึ้นอยู่กับระดับความพัง
ดังนั้นนะทุกคนเนาะแก้แก้แบบตาสองชั้นเนี่ยคือยากมากดังนั้นก่อนที่เราจะทำอ่ะเราต้องเลือกให้ดี
<laughs> ใช่
เลือกให้ดีเลือกเทคนิคที่เหมาะสมมาพูดคุยกับเราก่อนได้นะคะที่ DSC Clinic นะคะทุกคนค่ะอืมกดไลค์ให้กันด้วย <laughs> บอกเลยทุกคนว่าตาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะลองมาจากจมูกเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็ก็มันจริงๆก็สำคัญทั้งหมดแหละเออใช่
เพราะว่าแบบถ้าตา สำคัญหมดเนาะคุณหมอ เพราะบางทีแบบบางคนไปทำมาบางเคสนะเปิดหัวตาเปิดหางตาบางทีเป็นผังผืดเป็นอะไรกันบ้างเกาะตาบางทีแบบบางเคสนะแก้ไม่ได้อีกเลยคือแบบแก้ไม่ได้เลยก็แบบ
อืม ใช่
ไปไปทำที่ไหนก็แก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากแบบจะแนะนำทุกคนนะว่าแบบเลือกจะทำอะไรเลือกที่ดี DSC Clinic
<laughs>
<laughs> ขายตรงขายตรงนะทุกคนค่ะอ่ะ
เลือกที่ดี
โอเคในในมุมมองของคุณหมอล่ะคะคุณหมอความที่แบบตาเป็นธรรมชาติอะค่ะหลังทำเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือการออกแบบมากกว่ากันค่ะ
ทั้งสองอย่างเลย
อืม
มันต้องสำคัญทั้งการออกแบบแล้วก็สำคัญที่เทคนิคด้วย
อื
นะคะ
ม
ถึงจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาสมบูรณ์เนาะเออแบบมันต้องมีการดีไซน์ร่วมกันกับหมอแล้วก็คนไข้ว่าเราต้องการเลือกชั้นตาแค่ไหน
ค่ะ อืม
สูงต่ำเงี้ยเออเข้ากันกับหน้ามันต้องเป็นประมาณไหนนะ
อื
แล้วก็ในการดีไซน์เนี่ยหมอก็จะใช้ตัวสแกนใบหน้าร่วมด้วยนะคะ
ม ค่ะคุณหมอ
ในการสแกนเนี่ยก็จะสามารถทำให้คนไข้เห็นได้เลยว่าถ้าคนไข้เลือกชั้นตาประมาณนี้กี่มิลกี่มิลว่ากันไปหลังทำเนี่ยเขาก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า เทคนิคแบบแบบเลือกแบบเลือกดีไซน์กันดีเนาะแต่เทคนิคไม่ดีก็อาจจะออกมาแบบไม่ไม่ตรงใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ประสบการณ์และฝีมือของแพทย์ก็สำคัญ
นี่แหละนะคะทุกคนค่ะ
ใช่
บางอย่างคือแบบโอ๊ยเลือกแบบเออทำก็ได้ค่ะไม่ทำเออทำแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมทุกอย่างเนอะอย่างที่เราบอกไปทุกไลน์เลยว่าเลือกให้ดีนะคะทุกคนขาหาข้อมูลให้ลึกนะคะแล้วก็แบบปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะทุกคนขาคือมาพูดคุยกับคุณหมอที่เราอยากจะทำเนี่ยโดยตรงเลยเราจะได้แบบ ได้รู้ข้อมูลหรือว่ารู้แบบความแบบเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหรือว่าผลลัพธ์ที่มันจะได้นะคะประมาณไหนเนาะคุยให้มันถูกใจกับเรานะคะก่อนที่จะตัดสินใจทำนะทุกคนเนาะและ ดี เอส ซี ของเรานะคะมีโปรแกรมสแกนหน้าด้วยอย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะทุกคนค่ะมันดีตรงที่เราสามารถเห็นผลลัพธ์ก่อนที่จะทำจริงได้นะคะแล้วก็มาออกแบบร่วมกับคุณหมอด้วยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะทุกคนโอเคอ่ะเรามา เรามาแบบตอบคำถามแบบข้อสงสัยสุดฮิตจากทางบ้านกันดีกว่าค่ะคุณหมอที่แบบส่งกันเข้ามานะคะนี่คือเลือกมาสามคำถามเลยนะคะทุกคนอ่ะคำถามแรกนะคะทำไมบางคนทำชั้นตาไปแล้วชั้นตาไม่เท่ากันหรือแบบหลุดเร็วเกี่ยวกับเทคนิคที่เลือกไหมคะคุณหมอ
อืม ก็ก็เกี่ยวค่ะใช่ถ้าเกิดว่าเอ่อเราเลือกเทคนิคที่เป็นกรีดสั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
มีแนวโน้มนะที่อาจจะชั้นตามันจะหย่อนเพราะว่าเราไม่ได้เก็บหนังตาเนาะ
อืม
แล้วก็ฝีมือการผ่าตัดก็สำคัญนะคะ
ค่ะ
อีกอันนึงก็เป็นเป็นลักษณะเฉพาะของดวงตาของคนไข้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเอ่อเราไปเลือกเลือกชั้นตาที่มันไม่เหมาะสมกับเราเงี้ยหรือว่าคนไข้อาจจะไม่เคยมีชั้นตามาก่อนมันก็จะเจอภาวะแบบแบบชั้นตามันหลุดอะไรเงี้ยได้เนาะเออก็ก็เจอได้เหมือนกันจริงไอ้เรื่องชั้นตาหลุดมันก็เจอได้เรื่อยๆนะแต่มันไม่ได้เป็นทุกคนนะคะถ้าเป็นก็ต้องมาแก้เย็บใหม่มันก็จะส่วนใหญ่ก็จะหาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม บางคนกลัวมากว่าแบบโอ๊ยทำตาสองชั้นมันจะเจ็บไหมเพราะมันบางคนกังวลเพราะว่าอย่างตัวของหนูเองที่ไม่กล้าทำเพราะว่าหนูกังวลเรื่องแบบเฮ้ยทำมันอยู่ใกล้ตาเรามาก
อืม ไม่เพราะหนูรอเพราะเพราะหนูไม่มีตังค์
อาจจะอาจจะ
<laughs>
<laughs> รออยู่นะคะเออเปย์ได้นะคะทุกคนส่งของขวัญได้นะคะ
พูดเล่นนะคะพูดเล่นพูดเล่น
เรื่องจริงค่ะคุณหมอ
เอาเหรอ
ไม่บางคนคือกลัวมากๆแบบบางคนที่แบบหนูถามมาแบบเออทำไมถึงเพิ่งตัดสินใจทำอะไรเงี้ยบางคนบอกว่ามันใกล้ดวงตาเรามากบางคนกลัวยิ่งกว่าทำจมูกอีกอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อืม โอ้สบายมากอันนี้ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ต้องกังวลค่ะมันไกลดวงตามากเลยก่อนที่จริงไม่ใกล้ขนาดนั้นมันยังมีแบบโหยังมีแบบไอตัวของเยื่อบุดวงตาอย่างเงี้ยมีกล้ามเนื้อตาอีกที่บังอยู่นะคะเราทำแค่ข้างบนผิวๆคล้ายๆกับทำจมูกเหมือนกัน
อืม เออ อืม อืมอืม
ทำจมูกก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับไซนัสอยู่ข้างบนเหนือกระดูกนะคะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องเรื่องความกลัวตรงนี้ลืมไปได้เลยเนาะ
อืม
อืม
ลองเปิดใจดูนะคะอยากได้ตาสองชั้นคมชัดหวานละมุนก็ต้องที่ ดี เอส ซี นะเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะทุกคนอ่ะคำถามต่อไป
อยากทำอยากทำก็อยากสวยก็ต้องกล้าเสี่ยงใช่ไหม
เออถูกต้องถ้าไม่กล้าเสี่ยงก็เป็นแบบเออหนังตาตกต่อไปตาไม่สวยติดสติกเกอร์ไปหลุดไปเออ
เออ เออ
หลุดไปติดไปหลุดไปโป๊ะไปนะคะทุกคนอ่ะคำถามต่อไปแล้วกันค่ะคุณหมอ ถ้าทำกรีดสั้นไปแล้วอยากจะแก้เป็นกรีดยาวได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ไม่มีปัญหาค่ะก็ก็เว้นซะหน่อยเนาะให้ชั้นตามันเข้าที่สักประมาณหกเดือนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ายังรู้สึกไม่พอใจจุดไหนก็มาแก้ไขได้ค่ะ
อืม อืม อย่างต่ำนี่คือต้องหกเดือนใช่ไหมคะคุณหมอให้มันเข้าที่
หกเดือนกลางดีหมอว่าอืมื
อ มเพราะบางอย่างนะทุกคนเนาะเวลาทำไปแล้วผิดพลาดไปแล้วบางคนอยากจะแก้เลย
ต้องใจเย็น
บางคนแบบต้องใจเย็นๆนะทุกคนบางทีมันต้องรออาการยุบบ้างอาการยุบบวมต่างๆนะคะทุกคนค่ะให้มันเข้าที่เนาะประมาณสามถึงหก
ๆใช่
เดือนเนี่ยกำลังดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกหัตถการเลยนะคะบางคนโอ้โหทำจมูกไปแล้วกังวลมากทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อยู่ทำไมมันถึงแบบอุ้ยไม่เข้าที่สักทีรอก่อนนะคะทุกคนค่ะทุกหัตถการเนาะการทำศัลยกรรมนะคะก็ต้องมีเวลาในการที่ให้มันพักฟื้นนะคะให้มันเข้าที่เนาะทุกคนอ่ะคำถามต่อไปแล้วกันค่ะคุณหมอก็คือหลายคนกลัวว่าจะเป็นแผลเป็นหรือเป็นรอยเย็บคุณหมออธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้เทคโนโลยีการแบบเย็บรอยแผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างของเรื่องตาสองชั้น
ค่ะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะเออส่วนตัวที่หมอทำก็คือความความละเอียดในการเย็บมันเป็นเรื่องของฝีมืออยู่แล้วค่ะก็
อืม ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแผลเพราะว่ามันก็มักจะซ่อนอยู่ในชั้นตาของเราอยู่แล้วนะคะแต่ก็เห็นบางที่เหมือนกันค่ะแล้วก็บางคนคนไข้ก็จะมีเรื่องของคีลงคีลอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องแล้วแต่เคสไปนะถ้าเกิดว่า
อืม ค่ะ อืม
หลังทำเนี่ยเราจะแนะนำว่าให้ทายาแก้แผลเป็นอะ
อืม
เออพวกกลุ่มยาป้องกันการเกิดแผลเป็นต่างๆเลยเนาะเพื่อที่จะทำให้ลดโอกาสการเกิดแผลนูนนะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าเราก็รอดูนะคะซึ่งแผลเนี่ยมันจะเซ็ตตัวประมาณสักหกเดือนอยู่แหละนะก็ค่อยๆใจเย็นๆบางทีช่วงแรกๆมันก็จะเป็นเป็นแบบแผลนูนได้แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นคีลอยด์นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมก็เดี๋ยวสักพักมันจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ
หลายคนกังวลเรื่องแผลแล้วอยากจะรู้ว่าเอ้ยทำศัลยกรรมมากินไข่ได้ไหม
โอ้ไข่กินได้กินได้กินได้พวกนี้ไม่มีปัญหาค่ะอาหารที่เราให้เลี่ยงเนี่ยคืออาหารทั่วไปที่ที่ทำศัลยกรรมทุกอย่างเลยนะคะเช่นกลุ่มพวกแบบอาหารทะเลอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็พวกของสุกๆดิบๆนะในกลุ่มที่มันเป็นโปรตีนก็อย่าอัดเยอะนะคะกินให้มันเป็นแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
normal daily อ่ะทุกวันเงี้ยไม่ต้องไป ถ้ากินไข่ก็คือไม่ต้องอัดไข่นะกินตามปกติได้วันละ
อืม
หนึ่งถึงสอง ฟองปกติเลยนะคะแต่ไม่ใช่แบบวันละ ห้าหก ฟองเงี้ยคือไม่จำเป็นนะคะเออ
อาจจะเกินไปนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นมันอาจจะเอ่อมันอาจจะมีแนวโน้มในการกระตุ้นให้เกิดเรื่องแผลเป็นได้นะคะ
อืม
ใช่
อ่าและคำถามสุดท้ายค่ะคุณหมอจากทางบ้านแล้วเทคนิคที่ใช้ของทาง DSC Clinic ค่ะมีจุดเด่นต่างจากเทคนิคที่อื่นยังไงคะคุณหมอ
จุดเด่นของที่นี่เหรอหมอว่าจุดเด่นของที่นี่ศัลยกรรมทุกอย่างเราเน้นเรื่องความปลอดภัยก่อน
อืม
นะคะคำว่าปลอดภัยเนี่ยหมายถึงว่าเออเราทำแล้วมันต้องไม่มีความเสี่ยงในการทำให้โครงสร้างเสียหาย
อืม
อ่าถ้าเป็นตาสองชั้นก็คือก็คือว่าด้วยฝีมือผ่าตัดเราอย่างเงี้ยเราก็จะต้องพัฒนาทำให้โอกาสที่จะไปโดนพวกแบบอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยมันน้อยเนาะเพราะเรามาผ่าตัดเราเคยเราเคยเป็นตาปกติถ้าเกิดว่าเราผ่าตัดไม่ดีใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าคนไข้อ่ะกลายเป็นตาพิการเงี้ยซึ่งก็ไม่ควรนะคะอันนี้ความปลอดภัยมาก่อนเลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ถูกต้อง ใช่
อันดับที่สองก็จะเป็นเรื่องของความสวยงาม
ค่ะ
นะทำปลอดภัยแต่ไม่สวยงามก็ ก็เดี๋ยวจะโดนคนไข้บ่นนะคะ
<laughs> อาจจะยังไม่ตอบโจทย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างนี้ก็จะต้องคู่กันค่ะเป็นแบบการแบบสวยแบบปลอดภัยเนาะเอออันนี้เป็นจุดจุดเด่นของเราละกันแล้วก็
อื ม
คุณหมอที่ทำตาสองชั้นนะคะก็จะเป็นคุณหมอเฉพาะทาง
ค่ะ
ก็จะเป็นคุณหมอศัลยแพทย์ตกแต่งนะคะหรือแม้แต่หมอที่เป็นหูคอจมูกหมอก็ทำตาสองชั้นเหมือนกันนะคะ
อืม นี่แหละนะคะทุกคนค่ะคือเรื่องที่เรายึดเป็นหลักเลยไม่ว่าจะเป็นของเรื่องความปลอดภัยนะคะความสวยงามแล้วก็ทีมแพทย์นะคะทุกคนค่ะทุกคนต้องแบบเรื่องของทีมแพทย์เนี่ยเราเน้นทุกไลน์เลยนะทุกคนเนาะว่าสามารถเช็คได้นะคะทุกคนค่ะอย่าไปแบบทำกับแพทย์ปลอมนะทุกคนเนาะเรื่องนี้คือโอ้โหเตือนแล้วเตือนอีกก็ยังเกิดขึ้นอีกอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะไปทำกับคุณหมอปลอมบ้างไปทำกับคลินิกเถื่อนบ้างนะคะทุกคนค่ะทำให้เกิดความเสียหายต่อกับตัวเราด้วยเนาะทุกคนอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะเลือกคลินิกที่แบบเออสามารถเช็คได้ทุกอย่างนะคะทุกคนค่ะอันนี้เป็นห่วงจริงๆใช่เป็นห่วงมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะไม่อยากให้ใครไปแบบทำแล้วมันผิดพลาดอ่ะทุกคน
Self love อืม
มันทำให้เราเสียสุขภาพจิตเสียทั้งแบบเสียโฉมเสียสุขภาพจิตด้วยนะคะเรื่องอันนี้นะคะสำคัญมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะว่ามีใครคอมเมนต์อะไรมาบ้างนะคะมา ขออนุญาตนะคะดูนิดนึง เมื่อกี้เห็นมีคอมเมนต์นะคะมา ปึ้งไหนล่ะ นี่ อ่ะเคยได้ยินเคยได้ยินแบบเลเซอร์ไม่ต้องผ่าอ่าอันนี้คือยังไงคะคุณหมอตอบคอมเมนต์นี้นิดนึง
อ๋อ โอเค ก็ก็มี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 อยู่นะแต่ที่ไม่ได้พูดถึงนี่ก็คือไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ค่ะ อืมเพราะอะไรคะคุณหมอ
นะมันมีเป็น มันมันดูเหมือนเป็นการสร้างแผลเป็นมากกว่าเออหลังๆไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วอ่ะอืมแบบมันจะเป็นแบบเลเซอร์ที่ที่เข้าไป
อืม เป็นรอยพับตรงตาเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 แต่ว่ามันไม่ได้ลึกไปจนถึงในชั้นที่จะสามารถทำให้เกิดพังผืดได้ไง
อ
เออือีกอย่างเราก็เป็นหมอผ่าตัดเนาะเราก็จะเชื่อในการที่เราจะแบบอ่ะเปิดหาแล้วก็แล้วก็เจอกล้ามเนื้อเราก็เย็บ
ม
เนี่ยแล้วมันก็จะเห็นผลลัพธ์ก็ขนาดว่าเราเปิดเข้าไปว่าเราเห็นกล้ามเนื้อเย็บบางทีชั้นตามยังหลุดเลยแล้วแบบว่าไม่ต้องพูดถึงเลเซอร์อะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยคือไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะแล้วส่วนตัวก็คือแบบว่าอาจจะเคยไปเรียนมาบ้างอะไรเงี้ยเคยไปดูดูงานนะคะเวลาไปต่างประเทศหรือว่าในไทยก็ตามเนี่ยก็รู้สึกว่า
อืม อ่า ค่ะคุณหมอ ค่ะ
ดูผลลัพธ์มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะคะถ้าเทียบกันกับศัลยกรรมนะแต่อันนี้ก็ก็ก็ส่วนบุคคล
อืม แล้วแต่แล้วแต่แต่ละบุคคลเนาะทุกคนอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บางทีมีปัญหาหนักเราต้องเข้าไปแก้ไขแบบเอ้ยจัดเรียงไขมันชั้นตาของเราด้วยเนาะคุณหมอเนาะบางทีแบบอืม
ใช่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 ถ้าไปทำเลเซอร์มาแล้วมาทำผ่าตัดเป็นงานแก้เลยนะเพราะว่าจะยากขึ้นเนาะเออก็มันต้องเหมือนกับแบบว่าเออมันจะมีพังผืดเพิ่มขึ้นนะคะจากการที่ไปยิงเลเซอร์มานะคะ
อ่า อ๋อ ค่ะ อืมโอเคดังนั้นนะคะทุกคนค่ะใครมีแผนที่อยากจะทำตาสองชั้นนะคะทุกคนค่ะเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะทุกคนนะที่ DSC Clinic นะคะหรืออยากจะพูดคุยกับคุณหมอทรายนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยมาปรึกษากันได้นะคะเพราะตอนนี้ของเรานะคะมีโปรแกรมสแกนหน้า หก ดี และปรึกษาคุณหมอเนี่ยฟรีนะคะทุกคนค่ะณตอนนี้เลยนะคะทุกคนค่ะเข้ามาทักมา inbox จองคิวกันก่อนได้นะคะแต่คิวคุณหมอทรายค่อนข้างจะแน่นกันนิดนึงนะคะทุกคนค่ะเพราะตอนนี้ก็ยังแบบโอ้โหแต่ละเคสคือแบบจองแน่นมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะแต่จองได้นะคุณหมอเนาะ เออ
จองได้ค่ะจองได้จองได้จองได้
จองปรึกษากันได้นะคะทุกคนอืม อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอสุดท้ายแล้วฝากคุณหมอทิ้งท้ายหน่อยสำหรับคนที่มีแผนจะทำตาสองชั้นหรือแก้ตาสองชั้นนะคะคุณหมอควรคำนึงถึงอะไรเป็นหลักและเลือกเทคนิคอะไรให้เหมาะสมกับตัวคนไข้ค่ะ
ก็ หมอว่าสำคัญนะคะก็คือเรื่องความปลอดภัยเนาะ
อืม
การที่เราจะเลือกสถานที่ที่เราจะทำตาสองชั้นเนี่ยเราต้องต้องดูเยอะพอสมควรเลยเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นอวัยวะที่แบบว่ามีความ มีความพิการเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทำกับหมอที่ไม่จริงนี่เลิกคุยไปเลยเนาะเออแล้วก็ราคงราคานะคะก็ต้องดูให้ดีนะคะไม่ใช่ว่าเลือกที่ที่ถูกมาก
อืม อืม
ที่ที่ถูกมากเนี่ยก็มักจะมาด้วยแบบว่าการประหยัดต้นทุนเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดต้นทุนแพทย์ประหยัดต้นทุน อุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้ได้ทุกที่ก็อยากได้กำไรอ่ะเพราะงั้นถ้าเราคิดแบบนี้เราก็จะได้พินิจพิจารณานะคะถูกเกินไปไม่ดีแน่นอนแต่แพงเกินไปก็ใช่ว่าจะดีอันนี้อันนี้ก็คือดูราคากลางนะคะอันนี้อันนี้ก็อันหนึ่งเนาะแล้วก็ดูรีรีวิวต่างๆนะคะว่าเราถูกจริตถูกใจชั้นตาแบบไหนนะถ้าเราชอบชั้นสูงก็จะมีคุณหมอชอบทำชั้นสูงอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีทำชั้นตาธรรมชาติมันจะทำให้เราสามารถไปได้ทุกงานนะคะเออแบบว่าแต่งหน้าไม่แต่งหน้าก็ยังอยู่ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเออเราทำไปแล้วชั้นตามันสูงอยู่ตลอด มันจะทำให้เหมือนกับจะรู้สึกเหมือนตาปือตลอดเวลานะคะ
อืม
เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องก็ต้องดูให้ดีนะ หลักๆก็คือดูเรื่องแพทย์ดูเรื่องแบบรีวิวนะคะ แล้วก็ดูเรื่องราคานั่นแหละ
ค่ะ นี่แหละนะคะทุกคนค่ะโอเควันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณหมอทรายมากๆเลยนะคะที่แบบเออ
ขอบคุณค่ะ
เข้ามาให้ความรู้ของเรานะคะเกี่ยวกับตาสองชั้นเรียกยังไงให้เหมาะสมนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นกรีดสั้นหรือกรีดยาวเนาะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคนที่มีแผนอยากจะทำเนาะกรีดสั้นเนี่ยเหมาะกับคนที่ชั้นตานะคะคนตาเล็กเนาะหรือว่าชั้นหนังตาเนี่ยไม่ได้เยอะไม่ได้ตกเยอะขนาดนั้นนะคะหรือค่อนข้างที่จะชั้นตาบางๆนะคะทุกคนนะอยากได้ความธรรมชาติเนาะส่วนกรีดยาวนะคะทุกคนค่ะเหมาะกับคนที่เนื้อหนังตาเนี่ยมันเยอะเนื้อหนังตามันตกหรือไขมันสะสมเยอะมากๆนะคะทุกคนค่ะหรือใครไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาตรงไหนนะสามารถเข้ามาแบบสอบถามทาง DSC Clinic ได้นะคะทุกคนค่ะเราพร้อมให้คำปรึกษาของคุณอย่างเต็มที่และจริงใจค่ะโอเควันนี้นะคะก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะฝาก DSC Clinic ไว้ด้วยนะคะของเรามีทั้งหมดสี่สาขาด้วยกันนะคะตอนนี้สาขาในกรุงเทพนะคะมีสาขารัชโยธินแล้วก็ศรีนครินทร์นะคะทุกคนค่ะใกล้ตรงไหนสามารถแบบ walk in เข้าไปตรงนั้นได้เลยนะคะไปพูดคุยไปเจอคุณหมอเนาะแล้วก็สาขาต่างจังหวัดนะคะมีสองสาขานะคะก็คือสาขาโคราชนะคะอันนี้ก็แบบแถบตะวันออกเฉียงเหนือเลยก็ใกล้ๆนะคะใครเป็นคนอีสานแบบเออว่าวอีสานอยากไปพูดคุยกับคุณหมออีสานก็สามารถไปได้เด้อจ้าอ่ะส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะก็คือสาขาชลบุรีบางแสนนะคะทุกคนค่ะก็ใครที่แบบ อยู่แถบตะวันออกนะคะหรืออยู่แบบใกล้ๆบางแสนนะคะก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้และสาระดีๆแบบเก็บไปแบบคิดพิจารณานะคะทุกคนค่ะแล้วก็เลือก DSC Clinic นะคะวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย